สวัสดีค่ะ พาชมบรรยากาศ ระหว่างเดินทาง จากประเทศไทยสู่ประเทศเยอรมัน โดยสายการบินไทยแอร์เวย์สายการบินของประเทศไทยเรานะคะ ภายในตัวเครื่องค่ะ ก็จะมีจอภาพ ให้เราได้ชม เส้นทางการบิน หรือเราจะเลือกชม ภาพยนตร์ หรือฟังเพลง มีสิ่งอำนวยความสะดวก มากมายในระหว่างเดินทางนะคะ เส้นทางที่เราบินก็บินจากกรุงเทพ สู่มิวนิก สนามบินหนึ่งในประเทศเยอรมันนะคะมิวนิก อาหารเช้าระหว่างเดินทางก่อนเครื่องลงนะคะ เราลืมถ่ายอาหารค่ำมาให้ทะให้ชมนะคะ เก็บภาพจากหน้าต่าง ยามเช้า ระหว่างที่เราบินอยู่เหนือเมฆ พระอาทิตย์ก็เริ่มส่องแสงออกมา เมฆหมอกค่อนข้างมากนะคะ กระแสลมก็ปานกลางไม่แรงนะคะ แต่มีเมฆหมอกมาก บางช่วงเราก็จะไม่เห็นพระอาทิตย์ ตอนนี้เครื่องก็กำลังลดระดับนะคะ การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า เครื่องกำลังลดระดับลง เรื่อยๆเพราะใกล้ถึงสนามบินมิวนิกแล้วนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าบินเหนือเมฆค่ะ เรามองเห็นพื้น แผ่นดินเห็นบ้าน เห็นทะเลสาบเห็นน้ำอยู่ข้างล่างมองจากหน้าต่างเครื่องบินนะคะ พยายามเก็บภาพ มาฝากเพื่อนๆค่ะ
หากฉันบินบินไปได้ดังนก ฉันจะบินบินไปในนภา
บรรยากาศภายนอก
หากฉันลอยลงลงเหนือฟ้าฟ้า
เมืองต่างๆ
ฉันจะมองลงมายังพื้นดิน
ที่เครื่องบินผ่านนะคะ
โลกมนุษย์
ของประเทศเยอรมัน
แสนกว้างใหญ่เหลือเกิน ยิ่งมองยิ่งเพลิ
ฤดูนี้ก็ยังเขียวชอุ่ม
น จำเริญหัวใจ พื้นแผ่นดินแลดูเป็นสีเขียว
เครื่องก็กำลัง
พื้นแผ่นน้ำแลดูเป็นสีคราม
ลดระดับลงเรื่อยๆ
หากจะเคยมีใครตั้งคำถาม ความงดงามของโลกอยู่หนใด
บรรยากาศ ยามเช้าประมาณ
โลกมนุษย์แสนกว้างใหญ่เหลือเกิน
หกโมง
ยิ่งมองยิ่งเพลิ
กว่าๆนะคะ
น จำเริญหัวใจ
บ้าน ที่เราเห็นข้างล่างนี้ก็ยัง เปิดไฟกันอยู่นะคะ เพราะว่า ยังเป็นเวลาที่เช้า มืดอยู่ค่ะ เครื่องก็กำลัง ลดระดับลงเรื่อยๆนะคะ เราก็เห็นทุ่งหญ้าเขียวขจี ตอนนี้เครื่องก็ แตะพื้นรันเวย์แล้วนะคะ การบินไทยวันนี้ ลงได้นุ่มนวลมากค่ะ เราสามารถเก็บภาพได้โดยที่ เกือบจะไม่มีการเคลื่อนไหว ของ ภาพเลยนะคะ ลงรันเวย์ด้วยความนุ่มนวลปลอดภัยค่ะ ตอนนี้ก็ เครื่องก็กำลัง วิ่งไปตามรันเวย์เพื่อเข้าสู่
American forty-seven is ready to push at three.
ที่จอดนะคะ
ฟ้ากว้างไก
ระยะทางค่อนข้าง ไกลพอสมควรค่ะ สนามบินกว้างใหญ่ รันเวย์กว้าง ยาว บรรยากาศ ยามเช้าของประเทศเยอรมัน ในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบสาม นะคะ ภายใน บริเวณ สนามบิน มิวนิก ของประเทศเยอรมัน ยามเช้าค่ะ เครื่องก็ แล่นไปตาม รันเวย์เพื่อเข้าที่จอดนะคะ เก็บภาพภายนอก ของสนามบิน มิวนิก ยามเช้ามาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ
Thank you so much for flying with us today.
และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามีโอกาสที่ได้ต้อนรับทุกท่านบนเครื่องบินของการบินไทยอีกครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
วันนี้ท้องฟ้า แจ่มใสนะคะ มีแดดแต่เช้าเลย บรรยากาศ ภายในรอบๆของ สนามบิน มิวนิกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆที่ได้รับชม ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่ง ของเพื่อนๆ ที่ยังไม่ได้เคยบินมา สนามบินมิวนิก หรือเคยบินกันมาแล้ว ก็จะจำภาพ กันได้ อย่างที่เรา เก็บภาพสวยงาม มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ
ใหญ่เหลือเกินยิ่งมอง
เราใช้เวลาเดินทางจากประเทศไทยกรุงเทพมาถึงสนามบินมิวนิกประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงกว่าๆค่ะ เราได้รับความสุขความสะดวก ความปลอดภัย จากสายการบิน ภายในประเทศเรา สายการบินไทย รักคุณเท่าฟ้านะคะ เครื่องบินกำลังเข้าที่จอดเราลงเครื่องออกจากเครื่องกันมาแล้วค่ะ
ทนสร้างแผ่นพื้นดินไทย
ระหว่างเดินเข้าไปในสนามบินก็เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆ เรากำลังขับรถกลับบ้านนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ไปได้ดังนก